สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อพอดีว่ามีเพื่อนสมาชิกนะฮะ inbox ข้อความมา สอบถามเกี่ยวกับ อินเวอร์เตอร์ กล่องไม้อัดตัวนี้นะครับ พอดีผมเคยลงคลิปไปแล้ว ครั้งหนึ่งนะฮะตอนที่ประกอบมันขึ้นมา ก็มีเพื่อนสมาชิกให้ความสนใจกันหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ มีเพื่อนสมาชิก inbox สอบถาม ความคืบหน้าว่า ตอนนี้ประกอบเสร็จหรือยังนะฮะก็ประกอบยังไม่เสร็จนะครับก็ยังอยู่ในสภาพเดิมเลย นะครับแต่ในส่วนของฝาปิดด้านข้างเนี่ยผม ตัดเอาไว้แล้วนะครับ ก็สองสองข้างนะฮะ มันเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็นของอีกข้างหนึ่งนะฮะอันนี้ผมใส่ให้ดู นะครับมันก็จะมีรูตรงนี้ที่ผมเจาะเอาไว้นะครับเพื่อเอาไว้ใส่ตัวตะแกรงแบบนี้นะฮะ เพื่อที่จะให้ตัวบอร์ดอินเวอร์เตอร์เนี่ย นะครับระบายความร้อนได้ดีหน่อยนึงนะครับถ้ามันทึบหมด การระบายความร้อนมันก็จะไม่ดีนะฮะส่วนฝาด้านบนเนี่ย นะครับผมคิดไว้ว่าน่าจะเป็นอะคริลิกน่าจะใส่อะคริลิกนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับก็คงอีกสักระยะหนึ่งนะฮะถึงจะประกอบ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใช้งานได้ ใช้งานได้แล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะได้ประกอบหรือเปล่านะครับไอตัวฝาข้างเพราะว่า ผมทำใช้งานเองนะครับก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องสวยงามอะไรและและเปลือยๆแบบนี้มันก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับระบายความร้อนได้ดี โดยที่ตัวหม้อแปลงเนี่ยผมไม่ต้องใส่พัดลมเลยนะครับ พัดลมยังไม่ได้ใส่นะฮะ ถ้ามันเปลือยอย่างเงี้ยนะฮะ อากาศมันก็ถ่ายเทสะดวกนะครับ หม้อแปลงก็ไม่ร้อนตัวบอร์ดก็ไม่ร้อนนะฮะแล้วมันก็ใช้งานได้ปกติ นะครับก็อาจจะใช้งานในสภาพนี้ก็ได้ หรืออาจจะประกอบฝาข้างอะไรเดี๋ยวดูอีกทีนึงถ้ามีความคืบหน้าไงก็จะอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ในส่วนของการใช้งานอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็เป็น อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะฮะใช้งานได้อยู่ที่ ราวๆ สามพัน วัตต์นะครับแต่ใช้จริงๆ ต่อเนื่องประมาณ สองพัน วัตต์ก็ก็เอาแล้วแหละนะฮะแต่ในการใช้งานผมมันใช้ไม่ถึงนะฮะใช้ไม่ถึงพันวัตต์ นะครับก็จะใช้ในส่วนของห้องนอนนะฮะห้องนอนห้องห้องที่ผมนอนทั้งห้องเลย นะครับใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับก็มีพวกไฟแสงสว่างทีวี มีชาร์จแบตมือถือโน้ตบุ๊กนะฮะ แล้วก็มีพัดลมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีแอร์ แอร์เคลื่อนที่ หกพัน บี ที ยู นะครับก็เปิดใช้ทุกคืน นะครับพลังงานก็มาจากแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับสี่ลูกอนุกรมเป็นสี่สิบแปดแล้วก็แบตลิเธียมฟอสเฟตยี่สิบแอมป์ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ ก็ในช่วงหน้า หน้าร้อนเนี่ย ใช้ไม่พอฮะใช้ไม่ถึงเช้าก็หมดนะครับ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนแอร์ก็ทำงานหนักนะครับเพราะอากาศมันร้อน พอเดี๋ยวมีโครงการไว้โครงการก็จะ เพิ่มแบตเตอรี่อีกนะครับก็ เอาให้ใช้งาน ได้พอในช่วงหน้าร้อนนะครับ ในส่วนหนึ่งก็ จะเอาไฟไฟมาใช้ในส่วนของ อ่าโต๊ะซ่อมตรงนี้ด้วยนะฮะก็ทั้งหมดตรงนี้นะฮะ หลอดไฟนี้ด้วยที่เปิดในตอนนี้ก็เป็นไฟจากระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด นะครับในส่วนโต๊ะซ่อมนี่ไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดก็คือไฟจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทั้งหมด นะครับ ก็ใช้งานอยู่ในส่วนนี้ด้วย ในส่วนของโต๊ะซ่อมอาจจะ ใช้กลางวันซะส่วนมากนะฮะก็กลางคืนเป็นบางคืนนะครับก็มีนั่งทำงานบ้าง นะครับส่วนในไฟแสงสว่างนี้ก็ไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดนะฮะไฟจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับก็ยังไม่ได้เข้าห้องก็เลยยังไม่ได้เปิด ในห้องยังไม่มีอุปกรณ์ใดๆเปิดนะครับ ก็จะกินไฟหนักหน่อยนึงก็ ก็จะเป็นแอร์เคลื่อนที่นะฮะ หกพัน บี ที ยู กินอยู่ประมาณหกร้อยวัตต์นะครับ ก็ใช้งานจริงๆก็จะใช้อยู่ประมาณ หกร้อยกว่าวัตต์นะฮะตัวอินเวอร์เตอร์ก็ทำงานสบายๆไม่ร้อนนะครับ นะครับพื้นหลังมัน มันดำมันโฟกัสไม่ค่อยได้นะฮะ ก็คือ นะครับ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม โวลต์นะฮะ ห้าสิบจุดสาม โวลต์นะครับ กระแส ดี ซี อยู่ที่หนึ่งแอมป์นะฮะ กระแสเอกำลังวัตต์ ดี ซี อยู่ที่ห้าสิบสามวัตต์นะครับ ใช้กระแสไปแล้วนะฮะ หนึ่งจุดสองแปด แอมป์ก็คือ ไฟที่ผมเปิด อยู่ตรงเนี้ยนะฮะตรงที่โต๊ะทำงานเนี่ยนะครับก็กินกระแส กินแบตไปแล้ว หนึ่งจุดสองแปด แอมป์ฮาวนะฮะ อันนี้คือพลังงานความจุของแบตเตอรี่นะครับก็คืนนึง แบตทั้งหมดเนี่ย นะครับก็คือตัวนี้กับตัวนี้ นะครับถ้าชาร์จเต็มเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณห้าสิบแอมป์ ก็คืออินเวอร์เตอร์ใช้งานได้อยู่ ดึงแบตไปใช้ได้อยู่ ประมาณห้าสิบแอมป์ฮาวนะฮะแล้วก็หมดนะครับ เพราะว่าแบตน้ำแบตน้ำตะกั่วกรดแปดสิบแอมป์เนี่ยมันจะใช้ได้อยู่ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แอมป์อันนี้แบตมือสองเลยอาจจะไม่ถึงนะครับแล้วก็รวมแบตลิเธียมฟอสเฟตด้วย แบตลิเธียมฟอสเฟตยี่ ยี่สิบแอมป์ก็ใช้ได้อยู่ประมาณสักสิบกว่าแอมป์ นะครับ รวมแล้วก็ได้อยู่ประมาณได้อยู่ราวห้าสิบแอมป์ฮาวนะฮะพลังงาน ทาง เอ ซี นะครับที่ผลิตออกมาได้ก็จะอยู่ประมาณสอง สอง สองกิโลวัตต์หรือราวสองหน่วย นะครับที่ผมใช้ได้อยู่ตอนนี้พลังงาน คือพลังงาน จากโซลาร์เซลล์นะฮะพลังงานที่เราผลิตใช้เอง นะครับได้อยู่ สองหน่วยต่อคืนถ้าชาร์จเต็มนะนะครับแต่ว่าถ้าชาร์จไม่เต็มมันก็ ก็ได้น้อยลงไปตามลำดับนะฮะ ครับก็ตอนนี้ผมเข้าไปเปิดแอร์ในห้องนะครับ ก็ จะให้เพื่อนๆดูว่าการใช้พลังงานของผมอยู่ที่ประมาณ กี่วัตต์นะฮะก็คือ เนี่ยการใช้พลังงานของผมจากระบบโซลาร์เซลล์หรือจากอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับก็คือประมาณหกร้อยกว่าวัตต์ นะครับก็ใช้ไม่ไม่ถึงพันวัตต์นะฮะเพราะฉะนั้นตัวอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ย ก็ทำงานได้อย่างสบายๆเลยนะครับไม่ร้อน นะครับในทางด้าน ดี ซี นะฮะ ก็ กระแสจากแบตเตอรี่เนี่ยถูกดึงอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสิบห้าแอมป์นะฮะอยู่ที่ราวๆสิบห้าแอมป์ นะฮะกำลังวัตต์ทาง ดี ซี อยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ส่วนทาง เอ ซี จ่ายออกอยู่ที่หกร้อยสามสิบ หกร้อยสามสิบแปดวัตต์ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแอมป์ฮาวนะฮะแอมป์ฮาวก็คือ แอมป์ของแบตเตอรี่ที่จ่ายออกมานะครับต่อชั่วโมง นะครับ ก็ตัวแอมป์ตัวเนี้ย ด้วยแบตเตอรี่ที่ผมมีอยู่นะครับก็เป็นลิเธียมฟอสเฟตกับแบตน้ำ ก็ถ้าชาร์จเต็มนะชาร์จเต็มจะได้อยู่ประมาณห้าสิบแอมป์ นะฮะ ได้อยู่ประมาณห้าสิบแอมป์ฮาวนะครับ ก็ จะผลิตเป็นไฟ เอ ซี เนี่ยได้อยู่ประมาณสองหน่วยนะครับสองหน่วยแต่สองหน่วยไม่พอใช้นะ ก็ช่วงหน้าร้อนแอร์ ก็กินไฟเยอะหน่อยนึงก็ถ้า แบตหมด นะครับอินเวอร์เตอร์ดับระบบ เอ ที เอส ก็จะสลับไปใช้ไฟบ้านนะฮะเมื่อคืน เมื่อเมื่อคืนก็ แบตหมดดึงไฟบ้านไปอยู่ที่ สองร้อย สองร้อยวัตต์ฮาวนะครับอันนี้ยังไม่ได้ reset นะเดี๋ยวผมต้อง reset นะครับ ก็ดึงไฟบ้านไปใช้หน่อยนึงนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่า วันนี้จะหมดตอนไหนจะดึง ไฟบ้านไปใช้เท่าไหร่เดี๋ยวผม reset มิเตอร์ตัวนี้นะครับพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งให้เพื่อนสมาชิกดูว่า นะครับ พลังงานจากแบตที่ผมมีอยู่เนี่ย มันจะได้ถึงสองหน่วยหรือเปล่าแต่ผมคาดว่าน่าจะได้ไม่ถึงนะเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ เมฆค่อนข้างเยอะนะฮะแบตชาร์จไม่ค่อยเต็มนะครับก็คือแบตชาร์จไม่เต็มที่ เพราะว่าเมฆเมฆหนาหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าคิดว่าน่าจะได้เกิน หนึ่งจุดห้า หน่วยอยู่นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เช้าแล้วนะครับ มาดูกันว่าเมื่อคืนใช้พลังงานไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นะครับก็เมื่อคืน แบตหมดนะฮะก็หมดตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พลังงานทาง เอ ซี นะฮะ ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งจุดหกเก้า กิโลวัตต์นะครับหรือว่า หนึ่งจุดหกเก้า หน่วย นะครับ ส่วนพลังงานทาง ดี ซี นะครับพลังงานทางแบตเตอรี่ถูกดึงไปใช้อยู่ที่ สองจุดศูนย์หนึ่ง กิโลวัตต์ นะครับ ราวๆสองหน่วยหรือ สองพัน วัตต์ นะครับกระแสแอมป์ฮาวกระแสจากแบตเตอรี่ นะครับ ก็ จ่ายออกมาที่ สี่สิบสองจุดสอง แอมป์ฮาวนะฮะ จริงๆจะได้ประมาณ ห้าสิบ แอมป์ฮาวนะครับแสดงว่าเมื่อวาน ก็ แบต ชาร์จไม่เต็มนะครับเลยได้ประมาณราว สี่สิบสอง แอมป์ นะครับทีนี้มาดูกันว่า เมื่อ แบตเตอรี่หมดนะฮะเมื่อแบตเตอรี่ ในระบบโซลาร์เซลล์หมดอินเวอร์เตอร์ดับนะครับระบบ เอ ที เอส สลับไปใช้ไฟบ้านใช้ไฟบ้านไปทั้งหมดกี่วัตต์นะฮะ อันนี้เป็นค่าพลังงานไฟบ้านที่ผมใช้ไปเมื่อคืนนะครับก็คือ หลังจากอินเวอร์เตอร์ดับไปแล้ว เอ ที เอส ตัวนี้นะฮะจะสลับ ไปใช้ไฟฟ้า นะครับก็ใช้ไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วัตต์นะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วัตต์หรือประมาณ ศูนย์จุดห้า หน่วยนะฮะ ก็เมื่อรวมกับ ของระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็ประมาณ สอง หน่วยกว่าๆนะครับหนึ่งคืนผมใช้ไฟประมาณ อ่า สองหน่วยหน่อยๆนะฮะประมาณนั้น นะครับอันนี้ก็เป็นระบบที่ใช้งาน แบบบ้านๆนะฮะเป็นระบบ อ่า กึ่งไฮบริดหรือว่าจะเรียกว่าไฮบริดก็ได้เพราะว่าเป็นการสลับ สลับไฟ นะครับอินเวอร์เตอร์ ดับแบตหมดก็สลับไปใช้ไฟฟ้านะครับการใช้งานไม่ไม่ขาดตอนนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์กล่องไม้ของผมนะฮะนี่เป็นสมาชิกสอบถามก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำต่อให้เสร็จหรือว่าจะใช้แบบนี้เลยเพราะใช้แบบนี้เลยมันก็ดีนะครับ มันก็ระบายความร้อนได้ดีนะฮะก็จะมีฝุ่นหน่อยนึงเราก็เป่า พยายามมันเป่ามันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะนะฮะ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงก็เดี๋ยวมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันใหม่ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็อธิบายผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกไว้ณโอกาสนี้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ